ลงขึ้นขึ้นลงลงถ้าน้องนับจังหวะ stroke ผิดแม้แต่จุดเดียวน้องก็จะดีดผิดทันที จังหวะก็จะคร่อมทันที สวัสดีครับน้องกับพี่ปุ้ยนะครับ Peter GBS ที่ Channel Peter GBS นะครับสำหรับคลิปนี้มีน้องๆหลายคนถามมาว่า เพลงช้าๆตีคอร์ดยังไง แล้วก็มีวิธีการฝึกและปฏิบัติและนับยังไงนะครับ หลายคน ที่ตีคอร์ดแล้วไม่ลงจังหวะนะครับ ปัญหาเพราะอะไรปัญหาเพราะว่าเราไม่รู้จัก ในเรื่องของหน้าตาของมันนะครับ การแบ่งสัดส่วนเป็นยังไง เราก็เลยสับสน แล้วก็มันจะมีวิธีการปฏิบัติที่พี่ปุ้ยเป็นเทคนิคส่วนตัวที่พี่ปุ้ยใช้ฝึกนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเผยเคล็ดลับนั้น วิธีการฝึกและวิธีการดูนะครับ รวมถึงอธิบายเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ก็อยากให้ทุกคนดูไปจนจบคลิป แล้วก็ไปลองฝึกฝนดู ก็จะช่วยให้น้องๆเข้าใจมากขึ้นนะครับถ้าน้องๆพร้อมแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับผมวิธีการเล่น การตี pattern นี้ที่น้องๆหลายคนสงสัยว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ก็คือตรงนี้พี่ปุ้ยขึ้นให้มันจะมีจังหวะนะครับ 1 2 3 4 ไล่ไปเรื่อยๆ โดยทีนี้เคล็ดลับการเล่นนะครับ วิธีการเล่นให้เรา พยายามนับจังหวะ แบ่งออกเป็น 4 จังหวะต่อ 1 beat นะครับ ก็คือเราจะนับ 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 แบบนี้นะครับ ก็คือนับตั้งแต่ 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรานับแบบนั้นแล้ว มาดูวิธีการดีดเราจะทำไงนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าจังหวะพื้นฐานที่น้องๆเคยเล่นมาก่อนนะครับ ก็คือพอเรานับ 1 and 2 and 3 and 4 อย่างเงี้ย เราก็จะดีด 1 and เราดีดขึ้นนะครับ หรือบางคนจะนับ 1 และ 2 และก็แล้วแต่นะครับ แต่พี่ปุ้ยขอแนะนำว่าให้นับ 1 e and a 2 ดีกว่านะครับ 1 ให้ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าเวลาเรามานับ 1 e and a 2 เนี่ยมันจะง่าย หรือบางคนจะนับ 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เราจะนับยังไงก็ได้นะครับ แต่ด้วยความเคยชินของพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยจะขอใช้เป็น 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 นะครับ ในการสอนใน channel ของพี่ปุ้ยนะครับ ทีนี้เรามาดู ถ้าเราแบ่ง 1 จังหวะนะครับ ออกเป็น 4 จังหวะย่อยนะครับ หรือ 16 โน้ตนะครับคำว่า 16 โน้ตก็คือเห็นไหมครับ 1 2 3 4 เนี่ยเราเล่นทั้งหมด 16 ครั้งนะครับ แต่ในการดีดแบบนี้เราก็จะมีจังหวะบางจังหวะที่เราไม่ดีดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูจังหวะที่ 1 นะครับ one e and a ตรงนี้คือเราจะปล่อยยาว เสียงมันจะค้างนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างพี่ปุ้ยเล่นคอร์ด C E And a เห็นไหมครับ ไม่ได้เล่น แต่เสียงจังหวะที่ 1 ยังคงค้างอยู่ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับของการเล่นการตีจังหวะที่น้องๆหลายคนพลาดที่พี่ปุ้ยสังเกตคือ น้องๆไม่ได้แกว่งมือตามจังหวะ ตามตัว subdivision หรือจังหวะย่อย อย่างเช่น ถ้าพี่ปุ้ยแกว่ง 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ e and a ทีนี้ถ้าเราไม่ดีดเนี่ย สมมติว่าพี่ปุ้ยตีลงบนสายปกติมันจะได้อย่างนี้นะครับ 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 เห็นไหมครับ จะตีทุกจังหวะเลย แต่จะสลับกัน พอ 1 e and ลงนะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตว่าจังหวะที่ 1 น้องๆ ถ้าเห็นว่าพี่ปุ้ยเล่นจังหวะที่ 1 เนี่ย มันจะต้องเป็น stroke ลง stroke ลง เห็นไหมครับ แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งก็คือ and เนี่ยคือลง เห็นไหมครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานับ and มันจะลง เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าเป็น e e กับ a มันจะขึ้น เห็นไหมวิธีการสังเกตนะครับ อันนี้คือให้เราใช้ตาสังเกตก่อน ก่อนที่เราจะไปปฏิบัติในการเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเล่นช้าๆก่อน สมมุติว่าพี่ปุ้ยนับ อันนี้ที่ความเร็วที่ 60 นะครับ 60 BPM นะครับ ถ้าใครมี metronome อย่าลืมตั้ง metronome ด้วยทุกครั้งเวลาฝึกนะครับ โอเค สมมติว่าพี่ปุ้ยเล่นช้าๆนะครับ one e and a two ดีด e and a three ไม่ดีดนะครับ three ลงมาแล้วไม่ดีดจังหวะขึ้น e and a ขึ้นนี้ไม่ดีด four e and a เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็น one e and a two e and a three e and a four e and a one e and a two e and a three e and a four e and a one e and a two e and a three e and a four e and a เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรา stroke มือเราไปอย่างเงี้ย เราจะไม่มีทางหลงเด็ดขาดนะครับ เห็นไหมน้องๆจะไม่หลง เพราะว่ามือน้องๆแกว่งไปตาม beat 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 แต่ถ้าน้องๆไปนับนะครับ อันนี้ก็คือจุดที่น้องๆหลายคนพลาดก็คือเราจะไปนับลง ลง ลงขึ้น ขึ้นลง ลง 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 ลงขึ้น ขึ้นลงลง ถ้าน้องนับจังหวะ stroke ผิดแม้แต่จุดเดียวในไดอะแกรมเนี้ย ซึ่งมันมีโอกาสผิดใช่ไหม มันมีทั้งหมด 16 ตำแหน่ง เราอาจจะสลับลงไปผิดพลาดไปตำแหน่งนึงเล็กๆ ซึ่งมันเป็นเสี้ยวเล็กๆเนี่ย น้องก็จะดีดผิดทันที จังหวะก็จะคร่อมทันที เพราะฉะนั้นถ้านับแบบพี่ปุ้ยรับรองไม่คร่อมนะครับ ก็คือมือขวาเราไปตลอด มือขวาเราแกว่งตลอดอย่างนี้ ฝึกงี้ก่อน 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4เนี่ยติ๊กตอกตอกตอกติ๊กตอกตอกตอกติ๊กให้ร่างกายเราชินกับการแกว่งอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ส่วนการดีดเนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะมา accent หรือเราจะมาดีดจังหวะไหนแค่นั้นเอง ยังไงซะเราต้องแกว่งมืออย่างนี้นะครับ ทีนี้พอเรามาเล่นมันก็เลยเป็น เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเรามาแยกย่อยจังหวะจริงๆก็เหมือนกับที่พี่ปุ้ย ลองเล่นให้น้องๆฟัง เพราะฉะนั้นช้าๆก่อนก็คืออาจจะตั้ง tempo ที่ 60 ช้าๆก็คือ 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a เห็นไหมครับเนี่ยถ้าน้องปฏิบัติอย่างนี้แล้วฝึกจากช้าๆค่อยๆฝึกพี่ปุ้ยรับรองว่าน้องๆจะต้องตีจังหวะนี้ได้แน่นอน แล้วคนที่เคยถามว่าจังหวะนี้นับยังไงก็พอที่จะเห็นภาพนะครับว่ามันเป็นยังไง ทีนี้วิธีการฝึกง่ายๆก็ให้น้องๆนำจังหวะนี้ไปเล่น กับเพลงที่น้องๆกำลังใช้อยู่ก็ได้ ส่วนใหญ่เพลงที่นิยมใช้จังหวะนี้ก็จะเป็นเพลงช้า ทำไมถึงนิยมเพลงช้า เพราะว่าน้องๆสังเกตดู 1 จังหวะย่อยแบ่งเป็น 4 จังหวะนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะตีมือ ในระดับความเร็วที่เป็น 16 โน้ตได้นั้นน่ะ ถ้าเป็นเพลงเร็วมันจะต้องแกว่งมือเร็วมากเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าจังหวะนี้เพลงเร็วไม่มีนะ ก็มีบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเจอในเพลงช้า โอเคครับ ครับผมเป็นไงล่ะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ พอเรามาเห็นหน้าตาแล้วก็แบ่งส่วนออกเป็นส่วนย่อยๆ แล้วก็เราฝึกด้วยความเร็วช้าๆ ก็จะทำให้เรามีความเข้าใจนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราปฏิบัติ ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ เป็นประจำนะครับ ด้วยความมีวินัยนะก็จะทำให้เราพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้มือใหม่ทุกคนที่กำลังฝึกกีตาร์อยู่ทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมนะครับ ถ้าใครมีข้อให้กำลังใจพี่ปุ้ยหรือข้อสอบถามอะไรก็คอมเมนต์สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับแล้วส่วน น้องๆที่มือใหม่ก็ถ้าอยากติดตามคลิปสอนดีๆแบบนี้ก็อย่าลืม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยน้องเพื่อตัวน้องเองจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่ปุ้ยอัปเดตนะครับโอเคสำหรับวันนี้พี่ก็มี คลิปมาฝากมีความรู้มาฝากแค่นี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมีสาระอะไรมาฝากในช anel ของพี่ปุ้ยอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการเล่นกีตาร์ครับสวัสดีครับ